สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RexSaga Podcast Podcast ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปเจาะลึกโลกดึกดำบรรพ์และเรื่องราวน่ารู้ของเหล่าไดโนเสาร์มาเริ่มต้นการเดินทางกันเลยครับผม
ในโลกของไดโนเสาร์ที่เต็มไปด้วยยักษ์ใหญ่ผู้ทรงพลัง เสียงคำรามดังกึกก้อง และเขี้ยวเล็บอันน่าสะพรึงกลัว Sinornithosaurus กลับกลายเป็นตัวละครที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง มันไม่ได้โดดเด่นด้วยความใหญ่โตหรือพละกำลังมหาศาล หากแต่เป็นนักล่าขนาดเล็กที่มีขนฟูเต็มตัว คล้ายกับนกยุคใหม่ และยังถูกเสนอว่าอาจมีพิษอีกด้วย นี่จึงไม่ใช่แค่ไดโนเสาร์ตัวหนึ่งในลิสต์ยาวเหยียดของผู้ล่าโบราณ แต่มันคือเบาะแสสำคัญของวิวัฒนาการ และเป็นประตูที่เชื่อมโยงระหว่างโลกของไดโนเสาร์กับโลกของนกที่เรารู้จักในปัจจุบัน ชื่อของมันคือ Sinornithosaurus ออกเสียงว่า Sinornithosaurus มีความหมายว่ากิ้งก่านกแห่งจีน โดยคำว่าซิโนสื่อถึงประเทศจีนซึ่งเป็นที่ค้นพบ ออนิโทมาจากภาษากรีกแปลว่านก และซอรัสคือสัตว์เลื้อยคลานหรือไดโนเสาร์ ชื่อนี้จึงเปรียบได้ดั่งคำจำกัดความทางชีววิทยา ที่บ่งบอกถึงรากฐานและความใกล้ชิดกับนกโบราณ ซึ่งนั่นไม่ใช่เพียงชื่อเก๋ๆ หากแต่สะท้อนสิ่งที่มันเป็นอย่างแท้จริง Sinornithosaurus ถูกจัดอยู่ในวงโดรมาโอซาริเด ซึ่งเป็นวงเดียวกับเวโลซิแรปเตอร์อันโด่งดัง และแน่นอนว่าเมื่อพูดถึงวงนี้ ภาพของนักล่าขนาดกลางที่ว่องไว ฉลาดหลักแหลม และมีกรงเล็บโค้งอันแหลมคมบนเท้าก็จะลอยมาในหัวทันที ซึ่ง Sinornithosaurus เองก็ไม่ต่างกันนัก มันมีขนาดเล็กกว่าเวโลซิแรปเตอร์เล็กน้อย โดยมีความยาวประมาณ 90-120 เซนติเมตร หนักราว 3-5 กิโลกรัม ลำตัวเพรียวบาง เคลื่อนไหวคล่องแคล่ว และเต็มไปด้วยลักษณะที่บ่งบอกถึงความสามารถเฉพาะตัว สิ่งที่ทำให้ Sinornithosaurus โดดเด่นอย่างแท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ความสามารถด้านพละกำลัง แต่อยู่ที่ขนและลักษณะทางกายภาพที่คล้ายนก ที่ช่วยเปิดประตูให้มนุษย์เข้าใจถึงความเป็นไปได้ ว่าไดโนเสาร์บางสายพันธุ์อาจไม่ได้สูญพันธุ์ไปทั้งหมด หากแต่ยังคงดำรงเผ่าพันธุ์ในรูปแบบใหม่ ในฐานะนก ฟอสซิลของ Sinornithosaurus ถูกค้นพบในบริเวณมณฑลเหลียวหนิง ทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อุดมไปด้วยฟอสซิลที่ได้รับการเก็บรักษาอย่างดีเยี่ยม โดยเฉพาะซากของสัตว์มีกระดูกสันหลังขนาดเล็กที่มีขน และสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในช่วงรอยต่อระหว่างไดโนเสาร์กับนก ซากของ Sinornithosaurus ที่ถูกขุดพบมีรายละเอียดของขนที่ละเอียดชัดเจน แสดงให้เห็นถึงลักษณะฟูคล้ายกับขนของนกบางชนิดในยุคปัจจุบัน บางส่วนของร่างกายยังพบโครงสร้างของกระดูกที่กลวง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ช่วยให้น้ำหนักลดเบา เหมาะแก่การเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว หรืออาจเป็นต้นแบบของการบินในอนาคต แม้ว่ามันจะไม่สามารถบินได้อย่างแท้จริง แต่ด้วยแขนที่มีลักษณะคล้ายปีก ผนวกกับหางที่ยาวและแข็งแรงทำให้มันมีความสามารถในการทรงตัวที่ยอดเยี่ยมขณะเคลื่อนที่บนพื้น หรือกระโจนจากกิ่งไม้ไปยังพื้นที่ต่างระดับ ซึ่งเหมาะสมกับการใช้ชีวิตในพื้นที่ป่าทึบและภูมิประเทศที่ซับซ้อนอย่างยิ่ง และจุดที่กลายเป็นประเด็นในวงการวิทยาศาสตร์ก็คือ ข้อเสนอจากนักบรรพชีววิทยาบางกลุ่ม ที่เชื่อว่า Sinornithosaurus อาจเป็นไดโนเสาร์มีพิษตัวแรกที่เราค้นพบ พวกเขาอ้างถึงร่องรอยบางอย่างในฟอสซิล เช่น โครงสร้างฟันที่เรียวยาว มีร่องเล็กคล้ายร่องนำพิษ แบบเดียวกับที่พบในงูบางชนิด รวมถึงโพรงในกะโหลกส่วนขากรรไกรที่อาจใช้เป็นที่เก็บต่อมพิษ แม้ทฤษฎีนี้จะยังไม่เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง แต่ก็ถือเป็นแนวคิดที่น่าจับตามอง และช่วยให้ Sinornithosaurus กลายเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่น่าค้นหาที่สุดในยุคครีเทเชียส กล่าวได้ว่า Sinornithosaurus คือตัวแทนของโลกสองใบ คือโลกของสัตว์เลื้อยคลานโบราณที่ยังคงความดุดัน และโลกของนกที่มีวิวัฒนาการด้านรูปร่างและพฤติกรรม มันเป็นเสมือนสะพานที่เชื่อมสองยุคสมัยเข้าด้วยกัน และเป็นหลักฐานที่ทรงพลังว่า การเปลี่ยนแปลงของสิ่งมีชีวิตในโลกนี้ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์จากกระบวนการคัดเลือกตามธรรมชาติที่ซับซ้อน และยาวนานหลายหมื่นปี การปรากฏตัวของ Sinornithosaurus จึงไม่ได้เพียงเป็นอีกหนึ่งชื่อในสารานุกรมไดโนเสาร์ หากแต่เป็นก้าวย่างสำคัญของความเข้าใจในประวัติศาสตร์วิวัฒนาการของโลก เป็นเส้นด้ายที่เชื่อมอดีตกับปัจจุบัน และเป็นเครื่องเตือนใจถึงความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ที่ยังรอการค้นพบอีกมากมายในผืนดินอันเก่าแก่ของโลกใบนี้
การค้นพบ Sinornithosaurus นั้นไม่ใช่แค่การพบซากไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่ง ในรายการยาวเหยียดของนักล่าโบราณ แต่คือการพลิกแนวคิดหลายอย่างในวงการบรรพชีวินวิทยา และสร้างจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้โลกเริ่มตั้งคำถามใหม่ว่า นกในปัจจุบันคือวิวัฒนาการของไดโนเสาร์ใช่หรือไม่ เรื่องราวเริ่มต้นในปีคศ 1999 เมื่อทีมนักวิทยาศาสตร์จากจีนและสหรัฐอเมริกา ซึ่งรวมถึงซูซิง หวังเซี่ยวลิง และมาร์คโนเรล ได้ขุดพบฟอสซิลของสัตว์เลื้อยคลานลึกลับ ในเขตจิวหูหลง หรือจิวโฟทังฟอร์เมชัน ซึ่งตั้งอยู่ในมณฑลเหลียวหนิง ทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีน บริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่ร่ำรวยไปด้วยซากฟอสซิลของไดโนเสาร์ขนาดเล็ก และสิ่งมีชีวิตโบราณที่เก็บรักษาไว้อย่างดีเยี่ยม จากตะกอนภูเขาไฟที่ถล่มทับกลบเมื่อประมาณ 125 ล้านปีก่อน ที่น่าตกใจก็คือ ฟอสซิลที่พวกเขาขุดพบในครั้งนั้น ไม่ได้เป็นแค่โครงกระดูกธรรมดา แต่กลับมีขนที่ยังคงทิ้งร่องรอยไว้อย่างชัดเจนบนแผ่นหิน สิ่งนี้เป็นข้อพิสูจน์ที่สำคัญว่าขนไม่ได้มีเฉพาะในนก แต่ไดโนเสาร์บางชนิดก็มีลักษณะนี้เช่นกัน ซึ่งในตอนนั้นยังไม่มีไดโนเสาร์สายโดรมาเอซูไรตัวใด ที่มีการค้นพบขนอย่างเด่นชัดขนาดนี้มาก่อน หลังจากการตรวจสอบทางกายวิภาคอย่างละเอียด ฟอสซิลนี้ได้รับการตั้งชื่อว่า Sinornithosaurus millenii ซึ่งสื่อถึงกิ้งก่านกแห่งจีนแห่งสหัสวรรษ โดยชื่อสายพันธุ์มิเลนยีถูกตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ ในช่วงเปลี่ยนผ่านสู่ปีคศ 2000 ที่กำลังจะมาถึง สิ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับการค้นพบนี้คือ คุณภาพของฟอสซิลที่ดีเยี่ยมจนน่าประหลาดใจ โครงสร้างกระดูกของ Sinornithosaurus ได้รับการเก็บรักษาไว้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นกะโหลก ฟัน กระดูกสันหลัง ขาและแขน รวมถึงร่องรอยของขนที่ฟูอยู่ทั่วตัว ทั้งบนแขน ขา หลังและหาง ทำให้นักวิจัยสามารถศึกษากายวิภาคของมันได้อย่างละเอียดถี่ถ้วน สิ่งที่ตามมาคือการเปลี่ยนแปลงมุมมองครั้งใหญ่ในวงการวิทยาศาสตร์ ฟอสซิลของ Sinornithosaurus ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารเนเจอร์ ซึ่งเป็นหนึ่งในวารสารวิทยาศาสตร์ระดับโลก ในเดือนมกราคมปี 2000 โดยเป็นหลักฐานสำคัญที่ยืนยันว่าไดโนเสาร์วงโดรมาเอโซริเด ซึ่งเคยถูกมองว่าเป็นนักล่าทรงพลังที่อยู่ห่างไกลจากนก อาจมีความใกล้ชิดกับนกมากกว่าที่เคยคิดไว้ ผลกระทบของการค้นพบนี้ไม่ได้จบแค่ในห้องแลบหรือบทความวิชาการ เพราะมันได้กระตุ้นให้มีการขุดค้นเพิ่มเติมในพื้นที่เดียวกัน จนนำไปสู่การค้นพบไดโนเสาร์ขนนกสายพันธุ์อื่น ๆ อีกมากมาย เช่น ไมโครแรปเตอร์ ไบพีอาซอรัส และแองกิโอนิส ที่ต่างก็แสดงให้เห็นถึงสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างนกยุคใหม่ กับบรรพบุรุษในยุคครีเทเชียส นอกจากขนแล้ว ฟอสซิลของ Sinornithosaurus ยังเผยให้เห็นถึงลักษณะของฟันซี่เรียวยาว ที่มีร่องแคบๆข้างขอบซี่ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์บางกลุ่ม ตั้งสมมุติฐานว่าอาจเป็นร่องสำหรับส่งผ่านพิษเข้าสู่ร่างเหยื่อ เหมือนกับฟันของงูพิษ หรือกิ้งก่าในปัจจุบัน แม้จะยังไม่มีหลักฐานยืนยันในระดับโมเลกุล แต่แนวคิดนี้ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนในวงการ และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาเรื่องไดโนเสาร์มีพิษ ซึ่งยังคงดำเนินต่อมาจนถึงปัจจุบัน การค้นพบ Sinornithosaurus ยังเป็นแรงผลักดันสำคัญให้พิพิธภัณฑ์ทั่วโลก เริ่มเปลี่ยนวิธีการจัดแสดงไดโนเสาร์จากเดิมที่ใช้ภาพจำว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานหุ้มเกล็ด มาสู่การแสดงให้เห็นว่าบางชนิดอาจมีขนจริง ๆ และมีรูปลักษณ์ที่คล้ายกับนกมากขึ้น แม้จะมีข้อถกเถียงในบางรายละเอียด เช่น โครงสร้างของกะโหลก ฟัน หรือการตีความทางพฤติกรรม แต่ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า Sinornithosaurus คือหนึ่งในฟอสซิลสำคัญที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ไดโนเสาร์อย่างแท้จริง มันทำให้เรามองย้อนกลับไปในอดีตด้วยมุมมองใหม่ มองไดโนเสาร์ไม่ใช่เพียงสัตว์ประหลาดยักษ์ที่ตายไปหมดแล้ว แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ยังมีบางส่วนสืบทอดมาในปัจจุบัน ในรูปของนกที่โบยบินอยู่บนท้องฟ้า และทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากการค้นพบซากขนนกเล็กๆ บนแผ่นหินในประเทศจีน ที่เปลี่ยนความเข้าใจของเราต่อโลกยุคดึกดำบรรพ์ไปตลอดกาล
หนึ่งในเหตุผลที่ Sinornithosaurus ได้รับความสนใจจากนักบรรพชีวินวิทยาทั่วโลก ไม่ใช่แค่เพราะมันเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่มีขนที่เก็บรักษาไว้ในฟอสซิลได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงลักษณะทางกายวิภาคที่โดดเด่น จนทำให้มันถูกมองว่าเป็นตัวแทนสำคัญของการเปลี่ยนผ่านจากไดโนเสาร์สู่สิ่งมีชีวิตในยุคใหม่อย่างนกอีกด้วย และเมื่อเจาะลึกลงไปในร่างกายของมัน เราจะพบรายละเอียดที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เกี่ยวกับความสามารถพิเศษที่ทำให้ Sinornithosaurus กลายเป็นนักล่าที่อันตราย แม้มีขนาดเล็ก Sinornithosaurus มีความยาวลำตัวประมาณ 90-120 เซนติเมตร หนักไม่เกิน 5 กิโลกรัม ลำตัวเพรียวบาง รูปทรงเรียวคล้ายแมวหรือนกขนาดใหญ่ ผิวหนังของมันถูกปกคลุมไปด้วยขนฟูจำนวนมาก ซึ่งจากหลักฐานในฟอสซิล ขนเหล่านี้ไม่ใช่ขนแข็งแบบปีกนกสมัยใหม่ แต่เป็นขนแบบดั้งเดิม หรือ protofeathers ที่มีโครงสร้างคล้ายเส้นใย แสดงถึงการเริ่มต้นของวิวัฒนาการไปสู่ขนที่ใช้บินได้ในภายหลัง แขนของ Sinornithosaurus มีลักษณะคล้ายปีก แม้จะยังไม่มีความสามารถในการบินอย่างแท้จริง แต่ก็ช่วยให้มันสามารถเคลื่อนไหวในพื้นที่ซับซ้อนได้อย่างยอดเยี่ยม มันอาจใช้แขนช่วยกระพือเพื่อสร้างแรงยกเล็กๆ หรือทรงตัวขณะกระโจนจากกิ่งไม้หรือพื้นต่างระดับ หางยาวและแข็งแรงของมันก็ช่วยในการทรงตัวอย่างยอดเยี่ยม ทำให้การเคลื่อนไหวทั้งบนพื้นดินและบนต้นไม้มีความคล่องแคล่วราวกับสัตว์นักล่าแสนว่องไว กรงเล็บของ Sinornithosaurus นั้นคมกริบ โดยเฉพาะกรงเล็บขาหลังที่มีรูปโค้งและยาวผิดปกติ ซึ่งคล้ายกับสมาชิกในวงโรมาโยซอริเดอื่นๆ เช่น เวโลซิแรปเตอร์หรือเดนอยนิคัส กรงเล็บนี้น่าจะใช้ในการจับเหยื่อ หรือลงแรงกดอย่างรุนแรงบนร่างของเหยื่อให้กด เพื่อไม่ให้หลุดหนีไปได้ และเมื่อรวมเข้ากับฟันที่มีลักษณะพิเศษ คือยาว เรียว และมีร่องเล็กๆ ตลอดแนว ก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มตั้งข้อสังเกตว่า Sinornithosaurus อาจมีความสามารถในการปล่อยพิษผ่านร่องฟันดังกล่าว สมมุติฐานเรื่องไดโนเสาร์มีพิษ กลายเป็นหนึ่งในประเด็นร้อนเมื่อมีการตีพิมพ์งานวิจัยโดยสกอตต์ เพอร์สันส์และฟิลิป เคอรีที่เสนอว่าโครงสร้างของฟัน Sinornithosaurus คล้ายกับเขี้ยวของงูพิษในปัจจุบัน และเมื่อประกอบกับโพรงในกะโหลกที่น่าจะเป็นที่อยู่อาศัยของต่อมพิษ ก็ยิ่งทำให้ทฤษฎีนี้มีน้ำหนักมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ข้อเสนอเรื่องพิษนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันจากชุมชนวิทยาศาสตร์ทั้งหมด และยังคงเป็นหัวข้อถกเถียงอย่างต่อเนื่อง แต่หากเป็นจริง Sinornithosaurus จะกลายเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์กลุ่มแรกที่รู้จักว่ามีพิษ ซึ่งจะเปลี่ยนความเข้าใจของเราที่มีต่อไดโนเสาร์นักล่าในระดับรากฐานเลยทีเดียว ระบบประสาทและการรับรู้ของ Sinornithosaurus ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าศึกษา กะโหลกของมันแสดงให้เห็นว่า อวัยวะรับสัมผัสต่างๆ ที่ใช้ในการล่าเช่น ตาและหู มีขนาดใหญ่ และวางตำแหน่งเหมาะสมกับการล่าในสภาพแวดล้อมที่แสงน้อย หรือมีพุ่มไม้ทึบๆ นัยน์ตาที่หันไปข้างหน้าและมีขนาดใหญ่กว่าปกติ ช่วยในการจับภาพดึก หรือ depth perception ทำให้มันสามารถประเมินระยะในการกระโดดหรือพุ่งเข้าโจมตีได้อย่างแม่นยำ จึงเป็นไปได้ว่า Sinornithosaurus อาจล่าเหยื่อในช่วงเวลาพลบค่ำหรือกลางคืน ซึ่งช่วยลดการแข่งขันกับนักล่าตัวอื่นในพื้นที่เดียวกัน โครงสร้างกระดูกของ Sinornithosaurus ยังบ่งบอกว่ามันมีปอดที่พัฒนาแล้วในแบบของนกยุคใหม่ กล่าวคืออากาศจะไหลในทิศทางเดียว หรือ unidirectional airflow แทนที่จะเข้าออกตามการหายใจแบบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ระบบหายใจแบบนี้มีประสิทธิภาพสูงมาก และช่วยให้สามารถเคลื่อนไหวได้ต่อเนื่องโดยไม่เหนื่อยง่าย ซึ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับนักล่าตัวเล็กที่ต้องใช้พลังงานสูงในการวิ่งไล่เหยื่อหรือหลบหนีศัตรู โดยรวมแล้ว Sinornithosaurus คือส่วนผสมที่น่าทึ่งของคุณสมบัติหลายอย่าง ทั้งความเบา ว่องไว มีขนคลุมนุ่มเหมือนนก มีกรงเล็บแบบนักล่า มีฟันที่อาจเป็นอาวุธส่งพิษ และระบบประสาทที่พัฒนาให้รับรู้สิ่งรอบตัวได้อย่างยอดเยี่ยม มันไม่ใช่แค่เพียงไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก แต่เป็นนักล่าที่แฝงด้วยความลึกลับ นักล่าตัวจิ๋วที่มีศักยภาพเทียบเท่ากับยักษ์ใหญ่ในยุคเดียวกัน และทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไม Sinornithosaurus ถึงยังคงได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องในวงการวิทยาศาสตร์ และยังคงท้าทายจินตนาการของผู้ที่รักในไดโนเสาร์ทั่วโลก
แม้ว่า Sinornithosaurus จะเป็นไดโนเสาร์ขนาดเล็กในโลกของสัตว์ดึกดำบรรพ์แต่สิ่งที่ทำให้มันน่าสนใจคือรูปแบบการดำรงชีวิตและพฤติกรรมที่อาจซับซ้อนเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด จากลักษณะทางกายภาพ การวางตัวของกระดูกและบริบททางธรณีวิทยา นักบรรพชีวินวิทยาสามารถคาดเดาได้ว่า Sinornithosaurus ดำรงชีวิตอย่างไรในป่าโบราณของจีนเมื่อกว่า 120 ล้านปีก่อน หลักฐานหลายอย่างชี้ให้เห็นว่า Sinornithosaurus อาจใช้ชีวิตแบบกึ่งอาศัยอยู่ตามต้นไม้ หรืออย่างน้อยก็มีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการปีนป่าย และการกระโดดข้ามระยะสั้นๆ ระหว่างกิ่งไม้ โครงสร้างของขาหน้า ขาหลังและหาง ล้วนเอื้อให้มันสามารถเคลื่อนไหวในสภาพแวดล้อมที่มีความซับซ้อนได้ดี ซึ่งเป็นจุดได้เปรียบสำคัญเมื่อมันต้องไล่ล่าหรือซุ่มโจมตีเหยื่อ เหยื่อของ Sinornithosaurus น่าจะเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังขนาดเล็ก เช่นสัตว์เลื้อยคลานตัวจิ๋ว สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคแรก หรือแม้แต่นกยุคต้นที่อยู่ร่วมยุคกัน ฟันที่เรียวยาวและซี่เล็กของมันเหมาะสำหรับการเจาะทะลุหนังและเนื้อของเหยื่อขนาดเล็ก มากกว่าการฉีกหรือบดเคี้ยว นอกจากนี้ หากสมมติฐานเรื่องพิษของมันเป็นจริง Sinornithosaurus อาจใช้การกัดเพียงครั้งเดียวเพื่อให้พิษออกฤทธิ์และทำให้เหยื่อหมดแรงก่อนจะลงมือกินอย่างง่ายดาย ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ประหยัดพลังงานมากสำหรับนักล่าตัวเล็ก รูปแบบการล่าของ Sinornithosaurus อาจคล้ายคลึงกับแมวหรือนกนักล่าบางชนิดในยุคปัจจุบัน มันอาจซุ่มตัวอยู่ตามพุ่มไม้หรือต้นไม้ ใช้สีสันของขนพรางตัวให้กลมกลืนกับสิ่งแวดล้อม เมื่อเหยื่อเข้าใกล้ในระยะประชิด Sinornithosaurus จะกระโจนอย่างรวดเร็ว ใช้กรงเล็บเกี่ยวรัดเป้าหมาย และกัดด้วยฟันที่อาจมีพิษ การล่าแบบนี้ไม่เพียงต้องอาศัยความเงียบและความแม่นยำเท่านั้น ยังต้องมีความอดทนสูง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของพฤติกรรมมากกว่าไดโนเสาร์นักล่าขนาดใหญ่ ที่เน้นความเร็วและพละกำลัง ในแง่ของการใช้ชีวิตประจำวัน Sinornithosaurus อาจเป็นสัตว์ที่มีความระแวงระวังสูง เนื่องจากขนาดเล็กทำให้ตกเป็นเป้าของนักล่าขนาดใหญ่ได้ เช่นโรไมโอซอริสขนาดใหญ่ หรือไดโนเสาร์กินเนื้ออื่น ๆ ในระบบนิเวศเดียวกัน พฤติกรรมการหลบซ่อนในที่สูงหรือซอกหลืบเล็ก ๆ รวมถึงการเคลื่อนไหวแบบเงียบๆและรวดเร็ว อาจเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้มันอยู่รอดได้ในโลกที่เต็มไปด้วยอันตราย นักวิทยาศาสตร์ยังตั้งข้อสังเกตว่า Sinornithosaurus อาจมีพฤติกรรมทางสังคมในระดับหนึ่ง แม้ว่ายังไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่ามันอยู่รวมเป็นฝูง แต่การค้นพบฟอสซิลในบริเวณใกล้กันหลายตัว อาจบ่งชี้ถึงการอาศัยอยู่ร่วมกันบางรูปแบบ เช่นการล่าร่วมกันเป็นกลุ่มเล็ก หรืออยู่ในพื้นที่เดียวกันเพื่อแลกเปลี่ยนแหล่งอาหาร อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงข้อเสนอเชิงสมมุติฐาน ซึ่งยังต้องการหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อยืนยัน อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือ วงจรชีวิตของ Sinornithosaurus นักวิจัยคาดว่าเช่นเดียวกับไดโนเสาร์กลุ่มอื่น มันน่าจะฟักจากไข่ และมีพัฒนาการอย่างรวดเร็วในช่วงวัยเด็กเพื่อให้สามารถหลบหนีภัยคุกคามได้เร็วที่สุด ความสามารถในการปีนป่ายหรือซ่อนตัวในที่ลับอาจเริ่มพัฒนาตั้งแต่ยังเล็กทำให้โอกาสรอดชีวิตในธรรมชาติเพิ่มมากขึ้น พฤติกรรมของ Sinornithosaurus ที่สันนิษฐานจากฟอสซิลและหลักฐานแวดล้อมเหล่านี้ ไม่เพียงเปิดเผยความลับเกี่ยวกับชีวิตของมันเท่านั้น แต่ยังช่วยให้เราเข้าใจวิวัฒนาการของพฤติกรรมสัตว์นักล่า ในระดับที่ละเอียดและมีมิติยิ่งขึ้น ในตัวของมันเอง Sinornithosaurus คือภาพสะท้อนของการอยู่รอดที่ต้องอาศัยทักษะการปรับตัว และความเฉลียวฉลาดแม้ในร่างกายที่เล็กก็ตาม
การเข้าใจบทบาทของ Sinornithosaurus ในระบบนิเวศสมัยครีเทเชียสตอนต้น ไม่เพียงเป็นการมองเจาะลึกไปยังไดโนเสาร์ชนิดหนึ่งเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปิดประตูให้เราเห็นถึงความสัมพันธ์อันซับซ้อนของห่วงโซ่อาหาร และวิวัฒนาการร่วมกันในโลกเมื่อกว่า 120 ล้านปีก่อน ในพื้นที่ที่ปัจจุบันคือประเทศจีน Sinornithosaurus มีชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายและอุดมสมบูรณ์ ภูมิประเทศในขณะนั้นประกอบด้วยป่าไม้หนาทึบ แม่น้ำลำธาร และแหล่งน้ำที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิต ซึ่งเอื้อต่อการเจริญเติบโตของไดโนเสาร์ขนาดเล็กเช่นนี้ มันอาศัยความสามารถในการพรางตัว ความว่องไว และอาจจะพิษที่เป็นเอกลักษณ์ เพื่อความอยู่รอดในโลกที่มีนักล่ามากมาย และเหยื่อที่ฉลาดไม่แพ้กัน ในระดับของห่วงโซ่อาหาร Sinornithosaurus คงอยู่ในฐานะผู้ล่าระดับล่างหรือกลาง โดยมุ่งเป้าไปยังสัตว์มีกระดูกสันหลังขนาดเล็ก เช่น สัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็ก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคแรก และนกในสกุลดึกดำบรรพ์ ฟอสซิลบางชิ้นของเหยื่อที่พบอยู่ใกล้กับ Sinornithosaurus ยิ่งยืนยันบทบาทของมันในฐานะผู้ควบคุมประชากรของสัตว์เล็กในระบบนิเวศ ในขณะเดียวกัน Sinornithosaurus เองก็ต้องระมัดระวังจากสัตว์นักล่าที่ใหญ่กว่า อย่างยูไทรานัส เบอิปีอาซารัส หรือแม้แต่โดรไมโอซอรัสขนาดกลางที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เดียวกัน ทำให้มันต้องปรับพฤติกรรมให้เน้นการหลบเร้น และหลบหลีกมากกว่าการเผชิญหน้าโดยตรง ซึ่งช่วยสะท้อนให้เห็นถึงพลวัตของระบบนิเวศที่หลากหลาย และการคานอำนาจกันของนักล่าหลายระดับ ระบบนิเวศในยุคคริเทเชียสตอนต้นนี้ ยังมีจุดเด่นที่น่าสนใจคือการปรากฏของสิ่งมีชีวิต ที่มีลักษณะก้ำกึ่งระหว่างกลุ่ม เช่นนกโบราณบางชนิดที่ยังคงมีฟันหรือหางยาว ซึ่งหมายถึงว่า Sinornithosaurus อาจแข่งขันแย่งอาหารกับนกยุคแรกบางชนิด และในขณะเดียวกันอาจอยู่ในความเสี่ยงจากการตกเป็นเหยื่อของไดโนเสาร์นักล่ารุ่นใหญ่ จึงนับเป็นฟันเฟืองที่ต้องหมุนอย่างระวังในจักรของธรรมชาติ อีกประเด็นสำคัญในแง่ระบบนิเวศคือ ความเกี่ยวข้องของ Sinornithosaurus กับการกระจายพันธุ์ของพืช แม้มันจะไม่ใช่สัตว์กินพืชโดยตรง แต่การล่าหรือการเคลื่อนไหวของมันในป่า อาจมีบทบาทในการกระจายเมล็ดพืช หรือควบคุมประชากรของสัตว์ที่กินพืช ซึ่งช่วยรักษาสมดุลในระดับพืชพันธุ์และโครงสร้างของป่า นอกจากนี้ หลักฐานทางซากดึกดำบรรพ์จากแหล่งเลานิงชาน
Sinornithosaurus ไม่ใช่เพียงแค่หนึ่งในไดโนเสาร์ที่มีลักษณะโดดเด่นเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวแทนสำคัญของกระบวนการวิวัฒนาการที่นำไปสู่การเกิดขึ้นของนกในยุคปัจจุบัน โดยนักบรรพชีวินวิทยาเชื่อว่า Sinornithosaurus เป็นสมาชิกของกลุ่ม Dromaeosaurids ซึ่งเป็นกลุ่มไดโนเสาร์ที่มีความใกล้ชิดกับนกมากที่สุดจากลักษณะทางกายวิภาค เช่น กระดูกไหปลาร้าแบบเว้าคล้ายกับนกในปัจจุบัน และโครงสร้างของขนที่พัฒนาขึ้นในลักษณะคล้ายกับขนนกที่ใช้สำหรับบิน หลักฐานจากซากดึกดำบรรพ์ชี้ให้เห็นว่า Sinornithosaurus มีขนปกคลุมทั่วร่างกาย ซึ่งอาจเริ่มจากการใช้เพื่อรักษาอุณหภูมิของร่างกาย แล้วค่อยๆ วิวัฒนาการไปสู่บทบาทด้านการแสดงออกทางเพศ หรือแม้แต่การช่วยให้กระโดดหรือร่อนได้ในบางสถานการณ์ แม้ว่า Sinornithosaurus จะยังไม่สามารถบินได้เหมือนนกในปัจจุบัน แต่มันถือเป็นบรรพบุรุษที่อยู่ในสายวิวัฒนาการที่นำไปสู่นกอย่างแท้จริง ในด้านสายพันธุ์และญาติสนิท Sinornithosaurus อยู่ในวง Dromaeosauridae เช่นเดียวกับ Velociraptor Microraptor และ Deinonychus ซึ่งล้วนเป็นไดโนเสาร์ที่มีความสามารถในการล่า มีเล็บเท้าแหลมโค้งสำหรับจับเหยื่อ และบางชนิด เช่น Microraptor ก็แสดงสัญญาณการร่อนได้ โดยการใช้ปีกทั้ง 4 ข้าง Sinornithosaurus เองอยู่ในสกุลย่อย Microraptorinae ซึ่งหมายความว่าอาจมีความสามารถคล้ายคลึงกันในแง่ของการเคลื่อนไหวในอากาศ แม้ยังเป็นที่ถกเถียงในแวดวงวิทยาศาสตร์ก็ตาม การค้นพบฟอสซิลของ Sinornithosaurus ในแหล่งลูเจียตุนเบตส์และยิกเซียนฟอร์เมชันของประเทศจีน ยังเผยให้เห็นถึงการกระจายตัวของ Dromaeosaurids ที่มีความหลากหลายมากในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีการพบญาติใกล้ชิดที่มีขนาดเล็กและใหญ่หลากหลายสายพันธุ์ ซึ่งช่วยเสริมแนวคิดว่าเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือ อาจเป็นศูนย์กลางสำคัญของการกระจายตัวและวิวัฒนาการของ Dromaeosaurids และนกโบราณ อีกหนึ่งแง่มุมที่สำคัญคือ การที่ Sinornithosaurus ถูกพิจารณาว่าอาจมีพิษ จากลักษณะพิเศษในกะโหลกศีรษะ ซึ่งนับเป็นแนวคิดใหม่ที่แตกต่างจากญาติร่วมสายพันธุ์ส่วนใหญ่ หากข้อสันนิษฐานนี้ถูกต้อง มันอาจชี้ให้เห็นถึงความหลากหลายในการปรับตัว และเส้นทางวิวัฒนาการที่ไดโนเสาร์กลุ่มนี้พัฒนาเพื่อความอยู่รอด ซึ่งถือเป็นตัวอย่างสำคัญของนวัตกรรมทางชีววิทยาในยุคโบราณ สุดท้ายนี้ เส้นทางวิวัฒนาการของ Sinornithosaurus ไม่ได้จบลงที่ตัวมันเอง หากแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์โลก ที่นำไปสู่การกำเนิดของนก สิ่งมีชีวิตที่ไม่เพียงรอดจากเหตุการณ์สูญพันธุ์ครั้งใหญ่ในปลายยุคคริเทเชียส แต่ยังคงครองท้องฟ้ามาจนถึงทุกวันนี้
แม้ชื่อของ Sinornithosaurus อาจไม่โด่งดังเท่า Velociraptor หรือ T-Rex ในภาพยนตร์ แต่ความน่าสนใจเฉพาะตัวของมันได้ดึงดูดความสนใจของนักสร้างสรรค์สื่อ และผู้สนใจประวัติศาสตร์ธรรมชาติมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในช่วงที่ความรู้เกี่ยวกับไดโนเสาร์มีขน เริ่มเข้าสู่กระแสหลัก การมีอยู่ของ Sinornithosaurus กลายเป็นจุดเชื่อมโยงที่สำคัญระหว่างความเข้าใจวิทยาศาสตร์ กับจินตนาการสมัยใหม่ ที่พยายามเสนอภาพไดโนเสาร์จริง แทนภาพลักษณ์แบบเก่า หนึ่งในภาพจำของไดโนเสาร์ในยุคใหม่คือการมีขน ซึ่งในอดีตถือเป็นแนวคิดที่แปลกใหม่ แต่ปัจจุบันถูกยอมรับอย่างกว้างขวาง Sinornithosaurus จึงมักปรากฏในสารคดี แนวคิดทางวิชาการ และแม้แต่เกมหรือโมเดลของเล่นที่เน้นความถูกต้องตามหลักชีววิทยา โดยเฉพาะในสื่อที่ต้องการแสดงภาพไดโนเสาร์สายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกับนกในยุคปัจจุบัน เช่นซีรีส์สารคดี Prehistoric Planet หรือเกมจำลองชีวิตอย่าง Saurian และ Jurassic World Evolution Mods ที่เพิ่มสายพันธุ์หายากเหล่านี้เข้าไปให้ผู้เล่นได้สัมผัส นอกจากการปรากฏตัวในสื่อดิจิทัลแล้ว Sinornithosaurus ยังได้รับความสนใจในหมู่ศิลปินเพลีโออาร์ต ศิลปะที่อิงจากซากดึกดำบรรพ์ซึ่งมักหยิบเอาลักษณะทางกายวิภาคของมันมาสร้างสรรค์ภาพวาด หรือประติมากรรมที่เน้นความสมจริง พร้อมขนนุ่มฟูหลากสีสัน เพื่อแสดงให้เห็นว่ามันไม่ได้เป็นเพียงนักล่าเลือดเย็น แต่เป็นสัตว์ที่มีความซับซ้อนทั้งด้านพฤติกรรมและรูปลักษณ์ ในวงการวิทยาศาสตร์เอง Sinornithosaurus ก็ยังคงเป็นที่พูดถึงในงานประชุมบรรพชีววิทยาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสามารถในการร่อนไปกับอากาศ หรือ gliding ability หรือความเป็นไปได้เรื่องการมีพิษเป็นต้น ทำให้มันเป็นหัวข้อถกเถียงและศึกษาต่อในเชิงลึกอยู่เสมอ ซึ่งงานวิจัยเหล่านี้ก็มีอิทธิพลต่อสื่อมวลชนและสื่อบันเทิงตามมาในภายหลัง Sinornithosaurus ยังถือเป็นตัวแทนของความร่วมมือระหว่างนักวิจัยจีนและนานาชาติ โดยการค้นพบและวิเคราะห์ซากดึกดำบรรพ์จากจีน ได้เปิดมุมมองใหม่ให้กับวงการโลกตะวันตก และกระตุ้นให้เกิดความสนใจในแหล่งซากดึกดำบรรพ์แห่งเอเชียมากขึ้นเรื่อยๆ ความน่าสนใจของมันจึงไม่ใช่เพียงความแปลกใหม่ทางชีววิทยา แต่ยังเป็นสะพานเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมและความรู้ในระดับโลก จากภาพในหนังสือเรียน วิทยานิพนธ์ สู่ของสะสมในห้องนักเรียน และของเล่นในร้านของฝาก Sinornithosaurus กำลังเป็นดาวเด่นอีกดวงในโลกของไดโนเสาร์ที่คนรุ่นใหม่ให้ความสนใจ ความน่าทึ่งของมันจึงไม่ได้อยู่แค่ในอดีต แต่ยังสะท้อนอยู่ในปัจจุบัน เป็นตัวอย่างว่าความรู้วิทยาศาสตร์ สามารถมีชีวิตชีวาในวัฒนธรรมร่วมสมัยได้อย่างไร
แม้ Sinornithosaurus จะไม่ได้มีชื่อเสียงในระดับ T-Rex หรือ Velociraptor แต่ในแวดวงบรรพชีวินวิทยา มันกลับเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่มีบทบาทสำคัญยิ่ง ต่อการทำความเข้าใจวิวัฒนาการของนกในยุคปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์ต่างให้ความสำคัญกับซากดึกดำบรรพ์ของมันที่ถูกค้นพบในประเทศจีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการอนุรักษ์ขนนกที่มีความละเอียดสูง ซึ่งให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับโครงสร้างขน ระบบการหายใจ และลักษณะทางกายวิภาคที่คล้ายคลึงกับนกอย่างน่าทึ่ง หนึ่งในประเด็นที่ทำให้ Sinornithosaurus โดดเด่น คือความเป็นไปได้ที่มันอาจมีต่อมพิษ ซึ่งถือเป็นคุณลักษณะหายากในหมู่ไดโนเสาร์ นักวิจัยบางรายเชื่อว่าร่องลึกบนฟันของมันอาจใช้ในการส่งพิษเข้าสู่ร่างเหยื่อ คล้ายกับงูหรือสัตว์มีพิษอื่น ๆ แม้สมมุติฐานนี้ยังคงเป็นที่ถกเถียง แต่ก็เปิดแนวทางศึกษาที่น่าตื่นเต้น เกี่ยวกับพฤติกรรมการล่าและการป้องกันตัวของไดโนเสาร์กลุ่มนี้ การค้นพบ Sinornithosaurus ยังมีส่วนในการพลิกภาพจำของไดโนเสาร์ในสายตาสาธารณชน จากสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ น่ากลัว และเกลี้ยงเกลาแบบกิ้งก่ายักษ์ มาเป็นสัตว์ที่มีขนสีสันสดใส ใกล้เคียงกับนกมากขึ้น ภาพลักษณ์ใหม่นี้ช่วยให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องยิ่งขึ้น ในเรื่องการสืบทอดสายพันธุ์จากไดโนเสาร์สู่สัตว์ปีกยุคใหม่ และส่งผลต่อการสื่อสารทางวิทยาศาสตร์ในวงกว้าง เช่นในสื่อสารคดี หนังสือเรียน หรือแม้แต่แอนิเมชันและเกมสำหรับเด็ก Sinornithosaurus ยังมีบทบาทเป็นแรงผลักดัน ให้เกิดงานวิจัยเพิ่มเติมในกลุ่มโดเมโอซอริดส์ซึ่งรวมถึงไดโนเสาร์นักล่าที่มีขนอีกหลากหลายสายพันธุ์ เช่น ไมโครแรปเตอร์ เวโรซิแรปเตอร์ และแอนทิโอนิส ข้อมูลที่ได้จากการศึกษาลักษณะโครงสร้างกระดูก ระบบทางเดินหายใจ และลักษณะการเคลื่อนไหว ทำให้นักวิจัยสามารถสร้างแบบจำลองทางชีวกลศาสตร์ หรือ Biomechanical Models เพื่อทดสอบสมมติฐานเกี่ยวกับการบิน การกระโดด หรือการล่าเหยื่อได้อย่างละเอียดและแม่นยำยิ่งขึ้น ในแง่มุมของการอนุรักษ์ Sinornithosaurus ถือเป็นหนึ่งในตัวอย่างสำคัญ ที่ย้ำเตือนว่าแหล่งฟอสซิลในเอเชีย โดยเฉพาะที่จีน มีคุณค่าอย่างมหาศาล ทั้งในแง่ data และการสร้างแรงบันดาลใจ การอนุรักษ์ซากดึกดำบรรพ์เหล่านี้อย่างเหมาะสมจึงเป็นเรื่องจำเป็น เพื่อให้เราสามารถศึกษาและเข้าใจอดีตของโลกได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น กล่าวโดยสรุป Sinornithosaurus ไม่ได้เพียงเป็นนักล่าขนาดเล็กในยุคครีเทเชียสตอนต้นเท่านั้น แต่ยังเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญที่ไขปริศนาวิวัฒนาการของนกยุคใหม่ และเส้นทางที่ซับซ้อนของธรรมชาติ มันเป็นตัวอย่างที่น่าทึ่งของการที่สิ่งมีชีวิตในอดีต ยังคงส่งอิทธิพลมาถึงการเรียนรู้ในปัจจุบัน และอาจเป็นก้าวแรกเล็ก ๆ ที่พาเราย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของนกที่ร้องเพลงอยู่ในเช้าวันใหม่
คุณกำลังฟัง RexSaga Podcast หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ